ใส่ผักแล้วนะครับผม มันล่ำอีมันน้ำมันเหลือว่ะอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันแนมแล้วครับผมวันนี้ฝนตกแล้ว <laughs> ไม่ได้ทำข้างนอกละ ตรงนี้ อันนี้วันนี้ได้เห็ดมาอันนี้เห็ดด่วนเหมือนกันครับ นี่เพิ่งหามาใหม่ๆเลย อยากไปสอบเมื่อกี้ก็เอาออกมาให้นะครับนี่ตุ๊จีมันก็มี วันนี้จะแกงใส่ยอดฟักทองนะครับนี่ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผมครับเครื่องปรุงก็เช่นเคยครับผมนี่เกลือชูรส ถั่วเน่านี่ตัวตึงนะครับแกงของรัชชานี่ขัดไม่ได้พริกป่นนะครับ นี่ยอดอันนี้เห็ดโลนเห็ดลม เขาเพิ่งไปสอบมากอะนี่ยังไม่ได้ล้างเลยครับ แล้วก็ นี่ยอดอันนี้ยอดบวกเหลี่ยมนะครับมันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็แกงใส่ยอดฟักทองหน่วยฟักทองกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็มันทั่วอันนี้ก็ขาวนะครับ นี้มัน อันนี้มันฝรั่งแห้งนะครับอันนี้เขาทำมาจากราชานน้องว่าส่งมาให้ว่านี่จะรอเดี๋ยวลองทอดกินกับ ฝักยอดฟักทองแกงเลยนะครับตอนแรกเดี๋ยวมาวางกระทะแล้วก็ทอดตัวนี้ก่อนนะครับผม ช่วงนี้ทำข้างนอกไม่ได้ครับฝนตกน้ำมันลงไปแล้วนะครับ รอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ เอานะครับดูกันน้ำมันร้อนหรือยัง ตอนแรกโคราชานนึกว่า เป็นมันฝรั่งแห้งไม่ใช่ครับตัวนี้ลืมห่อไป นี่มันเป็นถั่วเหลืองนะครับถั่วเหลืองแห้ง เขาถ้าอยากทำเป็นแผ่นมาแล้วก็มาตัดอีกทีครับนี่ลองดูนะครับ มันร้อนหรือยัง โอ้ได้แล้วนี่ โอ้แม่นแล้วแม่นแล้ว ถั่วเหลืองถั่วเหลือง นี่มันจะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ กินกับข้าวซอยก็อร่อย นี่ครับผม ไม่ต้องทอดนานนะครับ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว จะไม่อ่ะ นี่ครับผม จะเอามาแบบนี้ไปจะเป็นวางหม้อแกงแล้วนะครับ ข้างนอกก็ได้อ้าวใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ นี่ครับผมเห็ดใส่ลงไปเลยครับ เยอะมาก กันไว้นี้นะครับฟักทองนะครับผมฟักทองใส่ลงไป ถั่วฝักยาว นี่อันนี้ กระเจี๊ยบเขียวนะครับใส่ลงไปเลยครับ ขาดไม่ได้เลยครับถั่วเน่านะครับผม ใส่หมดแล้วครับ ก็ใส่พริกลงไป เกลือนะครับผม ปิดฝาไว้ประมาณ 20 นาทีนะครับ เอาจนฟักทองเปื่อยเห็ดมันสุกแล้วค่อยมาใส่ผัก เดี๋ยวไปใส่ผักก่อนนะครับ อ้าวระหว่างที่รอเห็ดกับฟักทองสุกเราก็ใส่ผักก่อนนะครับ นี่ของปอขาวนะครับ นี่มันจะมีกลิ่นหอม ผักหมูนี้ ไม่ได้ซื้อนะครับเพราะฉานปลูกคนเดียวปลูกที่บ้านนี่ อันนี้ยอดบวกเหลี่ยมนะครับ นี่กินได้ถึงหน่วยกินได้ถึงยอดนะครับ กินถึงหน่วยถึงยอด ช่วงนี้มันยัง หน่วยจ้ะยังไม่ กินยอดไปก่อน เราให้มันหน่วยไปกินหน่วยครับ ใช่ครับคำนี้แต่ฝนตกหนักไม่อยาก ฝนตกชึกๆแค่ไหนได้ฮะ เฮ็ดผักปักผักน้อยเกียงฮะวันนี้มีสุไรเหียบหอมมา พี่น้องก็หาเอามาแมงเป็นมาแมงเอาน่ะเฮ็ด เกียงใส่เหียบไปเข้มหนักนะ นี่ยอดฟักทองนะครับ ฝนตกลงมาแหมแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับไม่ได้ทั้งหมดนะครับกินไม่หมดเยอะเกิน เอาละครับนี่ก็จะทำเป็นน้ำพริกส้มกับยอดฟักทองนี่อันนี้มีพริกมีกระเทียมมะนาวนะครับ ก็ เกลือชูรส ใส่พริกก่อนนะครับผม อันนี้จะกินกับยอดฟักทองนี่นะครับแกงยอดฟักทองนี่แหละ แกงแบบนี้นี่สูตรดั้งเดิมของราชานะครับ ที่บ้านก็ทำกินกันแบบนี้แหละ กระเทียมนะครับผม ราชานจะเรียกว่าข้าวหมี่หอ <laughs> ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ เอาละครับผมประมาณนี้แหละ ชูรสครับผม กรอกมะนาว นี่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าแกงผักเสร็จแล้วเราก็น้ำแกงใส่อีกทีนะครับ ไปการใส่ผักแล้วนะครับผม เอาละครับผ่านไปแล้ว20 นาทีมาลุกกันนะครับ เผ็ดสุกยังโอ้ ใส่ผักแล้วนะครับผม ปิดฝาไว้ประมาณ เอ้าไม่ต้องทิ้งนานประมาณ3 นาทีก็พอแล้วครับ ครับผ่านไปแล้ว3 นาทีมาลุกกันนะครับสุกหรือยัง1 2 3สุกแล้วสุกแล้ว ดูนี่ดูนี่ครับคุณผู้ชม ต่อไปจะเป็นการชิมแล้วนะครับไปเจอกันบนโต๊ะนะครับผมเอาละครับต่อไปจะเป็นการชิมแล้วครับคุณผู้ชม นี่ข้างหลังโคราชานี่ฝนตกนะครับ เดี๋ยวปรุงน้ำจิ้มก่อนนะครับผม นี่เอาน้ำแกงนี่ใส่ลงไปนะครับน้ำพริกส้มภาษาราชานเรียกน้ำพริกส้ม นี่อันนี้แหละครับ มาครับมาครับกินด้วยกันครับผมนี่กันนะโอ้ร้อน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  ควันออกอยู่เลยครับ เน้นเห็ดก่อน นี่ควันออก เหมาะอีลำเดิมคุณผู้ชมอันเนาะ มีกลิ่นหอมของเห็ดมันเป็นเห็ดลม แล้วก็มัน เอาใส่ อะไรวะความขาวเข้าไปแฮมอ้าวมันเข้ากันดีมากครับคุณผู้ชมมากครับมาครับกินด้วยกันครับผม สูตรนี้เป็นสูตรดั้งเดิมของรัชานนะครับ นี่ฤดูฝนนี่จะได้กินกันแบบนี้แหละ อยู่บ้านนะ กินกับนี่น้ำพริกส้ม ของส้มอร่อยมากครับ ตัวผู้ เรือ โคลสันเลยนึกว่าเป็นอะไรนะมันรูแห้งมันรูแห้งก็มีนะครับที่ราชานอ่ะแล้วก็แล้วมันไม่ใช่ครับอันนี้มันเป็นถั่วเหลืองแห้งนะครับ อร่อย อาหารของใต้มีความก่อนครับเพราะว่าพักน้อยเกียงไอ้เหี้ยพอมันนะ ข้ามมามันนะ นี่นะพี่สมกักเลย น้ำแกงอร่อยมากครับ อร่อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมหากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ